สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ จะมาทำกับข้าวแต่ว่าตอนเนี้ย9 โมงแล้ว อะไรเนี่ย เจ้าหมา ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าว นี่ค่ะทุกคนที่เราจะมาทำกับข้าวกันในวันนี้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นข้าวผัดนะคะ
จะมีกระเทียมมีหมูมีข้าวแล้วก็มี น้องไข่นะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน โอ้โห ครัวแบบอันนี้มากเลย อ่ะ อุ๊ย เราจะใส่หมูเข้าไปนะคะ โอ้
Wow.
เฮ้ย โอเคค่ะทุกคนเราใส่ไข่แล้วนะ ที่จริงอ่ะ ใส่ผักก็ได้ แต่ไม่มีนะคะ แล้วเราก็คนเลยใช่ปะ ไม่แน่ใจ เอ๊ะ หรือว่ามันจะคาว ไม่ทันละ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่ทำ ก็ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะ มาดูกัน ว้าว ต่อไปเราจะใส่ผักนะ โอ๊ย ทำอะไรอีกแล้วนะ ย้ายกระทะไปกิน อันนี้ที่พักกระทะค่ะ จะใส่ซอสอย่างเดียวนะ คือเอมี่อ่ะจะทำ สองข้าวสองมื้อเลย ก็เลยข้าวเยอะหน่อยนะคะ
Okay.
มันจะอร่อยไหมอ่ะ ใส่ไปแล้วนะคะทุกคน โอ้ น่ากินอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ข้าวเสร็จดีกว่าเนาะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงหน้าตาข้าวผัดของเรา นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ข้าวสองมือนะคะ เดี๋ยวเราต้องแบ่งกินอีกนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะกินข้าวกันนอกบ้านเนาะ นี่ มีธรรมชาติให้ดูด้วยท้องฟ้าอย่างสวย ทุกคนคะ ย้ายมากินในบ้านดีกว่านะคะ เพราะร้อนมากค่ะข้างนอก โอ้โห แดดประมาณ 10 โมงอะนะคะ
Okay.
10 โมง นั่นแหละ 9 โมง 10 โมงนะคะ ก็ยังไม่ได้กินข้าว อ่ะ ขอกินก่อนแล้วกัน บอกจะกินตั้งหลายรอบแล้ว โอเคค่ะ เราไม่รู้เราจะทำอะไรเราเบื่อมาก เราจะมาวาดรูปกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว คือจริงๆอ่ะ เรา จะมา ถ่ายการเรียนออนไลน์ของเรา การเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ซึ่งครูเขาไม่สอน เพราะว่าครูเขาไปฉีดวัคซีนมา ทั้งโรงเรียน ทั้งโรงเรียน แล้ว ก็ไม่มีอะไรถ่ายเลยนะคะ ตอนนี้ ก็เลยว่าจะมาวาดรูปแล้วกันว่างๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามีอะไรให้ดูนะ นี่นะคะที่เราวาดเราจะโชว์ให้ ทุกท่านได้ดูได้รับชมนะคะ ใช่ไหม อันนี้คือ วาด2วันนะคะ2วัน ฟังไม่ผิดนะคะ แล้วก็รูปครูเอลล่าก็ ยังเลือกไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวขอไปเลือกก่อน เลือกได้แล้วนะคะ รูปนี้สวยไหมสวยเนาะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะมา วาดรูปกันนะคะ เราจะไม่ใช้การทาบนะ เราจะใช้การแบบวัดระยะเอาเนาะ โอเค โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายโมง40 นาทีนะคะกำลังกินข้าวนะคะ เราก็ไปเรียนกัน
คือมีครูเขาคนหนึ่งที่ว่าไปฉีดวัคซีนแล้วไงก็เลยสอนเราได้นะคะ เดี๋ยวก็ไปกินขนมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะทุกคน เป็นชีสนะ
แม่ซื้อมาให้ เย้ จบแล้วค่ะ ทุกคน 2 ชั่วโมง อ้าวครูไปละ ตั้งแต่เรากินข้าวเสร็จอะ ใช่ ตอนเนี้ยบ่าย 3แล้ว ตั้งแต่บ่ายโมง จนถึงบ่าย 3ไม่ได้เรียนเลยนะคะ เพราะพูดถึงวัคซีน พูดถึงวัคซีนอย่างเดียวเลย แล้วก็เหลืองาน อีก ไม่รู้ว่ากี่ข้อนะคะ เพราะครูเขาจะส่งมา ในไลน์กลุ่มนะคะ <laughs> เจ้า
นะเอาขวดน้ำให้ยีราฟด้วย
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรากลับบ้านมานะคะ เราก็ได้อาบน้ำไปที่เรียบร้อย แล้วก็ จะมาทำการบ้านต่อนะคะ วันนี้มี1วิชานะคะ เรื่องเซลล์สัตว์นะคะ บาย เปิดคอมหาข้อมูล